ฮัลโหล สวัสดีค่ะ วันนี้ครูน่าจะมาแนะนำเพื่อนๆนะคะ เกี่ยวกับการไลฟ์สดโดยใช้แอปตัว Prism Live แล้วก็ตอนไลฟ์สดอะค่ะ ให้มีโปสเตอร์อะค่ะ หรือว่าป้ายประกาศไลฟ์สดอะค่ะ ให้อยู่ในหน้าจอไลฟ์สดด้วย เดี๋ยวครูน่าจะมาสอนเพื่อนๆนะคะอ่ะให้เพื่อนๆนะคะ โหลดแอปตัว Prism Live มาอยู่ในโทรศัพท์เครื่องที่เพื่อนๆนะคะต้องการจะไลฟ์สด อันนี้ครูน่าโหลดไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ ในโทรศัพท์เครื่อง vivo ของครูน่านะคะอ่ะครูน่าเอานิ้วไปแตะที่แอป Prism Live เลยนะคะ เห็นไหมคะ พอแตะปุ๊บอะค่ะ ก็จะขึ้นมาเป็นหัวข้อให้เราเลือกค่ะ เช่น เราอยากจะไลฟ์นะคะ หรือว่าเราจะทำเป็นคลิปวิดีโอ หรือเราจะถ่ายรูปได้หมดเลย อันนี้ครูน่าจะมาสอนเกี่ยวกับการใช้แอป Prism ไลฟ์สดนะคะ ดังนั้นครูน่าก็เนี่ยค่ะเลือกที่ที่ปุ่มไลฟ์สดนะคะเนี่ยอ่าพอกดปุ๊บ หน้าจอของแอปอะค่ะ ก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ มันจะมีปุ่มขึ้นมาว่า ready ปุ่มขาวๆเนี่ยเห็นไหมคะ เนี่ย เมื่อมาถึงหน้าจอนี้เพื่อนๆปัดนะ ปัดหน้าจอมาด้านซ้ายนะคะ ปุ๊บ อ่า พอปัดปุ๊บนะคะ ให้เพื่อนๆไปเลือกที่ Media เห็นไหมคะ Media Music Text เนี่ยนะ เลือกที่ Media เลย อ่ะ เลือกค่ะ พอเลือกที่ Media ปุ๊บนะคะ ก็อ่าตัวแอปเนี่ยค่ะ แอปพลิเคชัน Prism Live อะค่ะ เขาก็จะพามาที่ Media ซึ่ง Media ตรงนี้มันก็เป็นคลังนะคะ คลังรูปภาพที่ครูน่าเตรียมไว้เรียบร้อยแล้วนะคะอ่ายกตัวอย่างว่าครูน่าจะใช้โปสเตอร์ตัวนี้นะคะ อันนี้โปสเตอร์ครูน่าก็เตรียมไว้เรียบร้อยแล้วในการจะใช้ในการไลฟ์สดในครั้งนั้นนะคะอ่ะเมื่อเจอรูปปุ๊บเห็นไหมคะ หน้าตาหน้าตาของโทรศัพท์ก็จะเป็นแบบนี้ ให้มาเลือกในวงกลมตรงนี้นะคะ แล้วก็ add ค่ะ เลือก add นะคะ เห็นไหมคะ media แล้วก็เลือก add เลย เอานิ้วไปแตะที่คำว่า add นะคะ add รูปนี้ค่ะ เข้าไปในแอป Prism อ่ะพอเลือกแล้วเห็นไหมคะ เนี่ยที่ครูน่าเลือกตะกี้จะมาอยู่เป็นอันแรกเลย เอานิ้วไปแตะเลยที่รูปภาพที่เราต้องการ มันจะอยู่เป็นลำดับแรกเลย แตะนะคะ พอแตะปุ๊บเห็นไหมคะ รูปภาพเนี่ยค่ะ เขาก็จะมาอยู่ที่โทรศัพท์เครื่องที่เราต้องการจะไลฟ์สดกับแอป Prism ใช่ไหมคะ พอมาถึงขั้นตอนนี้เพื่อนๆบางคนนะไปต่อไม่ได้ เลื่อนไปเลื่อนมาไม่ได้เห็นไหมคะ เขาจะไม่ให้เลื่อนถูกไหมคะ ดังนั้นถ้าเกิดจะให้เลื่อนภาพโปสเตอร์นี้ได้ค่ะ เพื่อนๆต้องเอานิ้วมาแตะอีกครั้งหนึ่งที่รูปค่ะอ่ะ เดี๋ยวครูน่าแตะนะคะ แตะปุ๊บ พอครูน่าแตะเห็นไหมคะ จะเลื่อนได้เลยนะคะ จะไว้ข้างบนก็ได้ค่ะ ไว้ตรงกลางก็ได้ หรือว่าไว้ตรงไหนก็ได้ที่เพื่อนๆต้องการนะคะ หรือว่าจะยืด จะย่อ นะคะ จะเบี้ยวจะตะแคงอะไรทำได้หมดเห็นไหมคะ หมุนได้เลยนะคะ แต่มันจะต้องให้ขึ้นเป็นรูปกากบาทอย่างเงี้ยนะคะ รูปกากบาทเห็นไหมคะ เนี่ย ถ้าเป็นกากบาทอย่างเงี้ย เขาจะยอมให้เราเลื่อนหรือว่าลากไปวางตรงตำแหน่งก็ได้ ตำแหน่งไหนก็ได้ของโทรศัพท์ที่เราต้องการจะไลฟ์สดอะนะคะ นะคะ อ่ะ พอเราวางได้สักแป๊บหนึ่งเห็นไหมคะ ถ้าเราจะเลื่อนอีกอะค่ะ อ่า เอานิ้วแตะ เนี่ย ถ้าเอานิ้วแตะเราก็ขึ้นคำว่า ready ด้านล่างสีขาวๆแบบนี้ มันจะเลื่อนไม่ได้นะคะ ดังนั้นต้องเอานิ้วไปแตะที่รูปอะค่ะ อันนี้ทวน ทวนให้อีกครั้งหนึ่งนะคะ เอานิ้วไปแตะที่รูปค่ะ แล้วก็เลื่อนไปได้เลยค่ะ สมมุติว่าอยากให้ไปอยู่ข้างบนอย่างเงี้ย ก็ได้เห็นไหมคะ อ่า อันนี้สมมุติว่าครูน่าวางไว้ข้างบนในการไลฟ์สด อ่า ในครั้งนั้นนะคะ อ่า เมื่อมาถึงหน้าจอตรงนี้ปุ๊บ วางตำแหน่งของโปสเตอร์อะไรเรียบร้อยแล้วนะคะ ทุกคนก็มาเลือกนะคะ เอานิ้วมาแตะตรงคำว่า ready ตรงนี้อีกครั้งหนึ่งนะคะ เพื่อนๆค่ะ เดี๋ยวนะ ครูน่าแตะนะคะ ครู เมื่อเพื่อนๆนะคะ เอานิ้วแตะที่หน้าจอเห็นไหมคะ ก็จะขึ้นมาเป็นหัวข้อไลฟ์สดอะค่ะ เนี่ย ให้เราใส่หัวข้อไลฟ์สดตรงนี้ไปด้วยนะคะ เนี่ย ครูน่าก็ใส่เรียบร้อยแล้ว เห็นไหมคะ หัวข้อไลฟ์สดตรงนี้จะต้องเป็นหัวข้อเดียวกับในโปสเตอร์นะคะ อย่าลืมนะคะ ต้องใส่เป็นหัวข้อเดียวกันเลยนะคะ โปสเตอร์ อ่า ด้านบนก็เป็นหัวข้อที่เราต้องการจะมาไลฟ์สด ถูกไหมคะ แล้วก็ตรงนี้มันจะเป็นหัวข้อไลฟ์สดนะคะ เวลาใครมาดูไลฟ์สดเราอะค่ะ ย้อนหลังจะเห็นว่าเราอะค่ะ ไลฟ์สดนะคะ ในวันนั้นนะคะ เกี่ยวกับเรื่องอะไร เห็นไหมคะ ไม่ได้ยากเลยนะคะ ทำได้ง่ายๆแบบนี้ค่ะ และถ้าเกิดว่าครัวหน้ามาเลือกปุ่มสีเหลือง กดตรงนี้ค่ะ กดปุ่ม Go Live ค่ะ ก็จะเริ่มต้นในการไลฟ์สดเลยนะคะ ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ เพื่อนๆลองเอาไปทำดูนะคะ ได้ผลอย่างไร พิมพ์คอมเมนต์มาบอกครัวหน้าใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยค่ะ และอย่าลืมนะคะ อย่าลืมเพื่อนๆกดถูกใจเพจครัวหน้า กดติดตามเพจครัวหน้า แล้วก็เปิดนะคะให้เห็นทุกๆโพสต์นะคะ จากเพจครัวหน้า และเพื่อนๆจะได้พบกับครัวหน้านะคะ ในคลิปวิดีโอถัดไปค่ะ สำหรับวันนี้ ครัวหน้าไปแล้วนะคะ เพื่อนๆค่ะ บ๊ายบาย